ทำอะไร
ก็จะอวดแฟนไง นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว อายทำไมเนี่ย
ก็ใช่ แต่ไม่ใช่ที่นี่ คนแถวนี้หัวโบราณจะตาย ซองไม่อยากให้ใครมานินทาตากับยายอ่ะ
จะให้ปิดบังทุกคนเลยเหรอ อย่างนี้ต้องมีอะไรมาแลกปะ
เออ ก็ได้ ถ้าอยู่กันสองคนน่ะซองจะตามใจพี่ทุกอย่างเลยโอเคไหม
ก็ตอนนี้ไง สองคน
อืม
น้าซองน้าเจ
โอ้ เออ ไม่ผุเลยนะไม่มีเลย ดีแล้วนะเนี่ย ไม่มีผุไม่มีผุเลยเยี่ยม แบบนี้ดีเลย เอ้า ออนิวอย่า ฟันผุแบบน้าซองเขานะ เข้าใจไหม เออ
พี่ คุณหมออ่ะ
พี่ให้เพื่อนพี่ไปส่งเขากลับแล้ว
อ๋อกับข้าวเสร็จแล้วนะพี่ไปกินได้เลย
เอ้ยเดี๋ยว
งั้นก็แสดงว่า ตรงนี้มีแค่เราสองคนใช่ปะ
ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยจะใจร้อนทำไม
ก็ขอมัดจำไว้ก่อนไม่ได้หรอ
น้าซอง
ไม่มีฟันผุนะครับฟันดีแข็งแรงสุขภาพดีเก่งมากครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ
เฮ้ย
สลับกันแล้ว
น้ามียาหอมไหม ยายเขาบ่นแน่นหน้าอก
อ๋อ คุณว่ามีอยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยวน้าไปเอามาให้ ไปกินข้าวก่อน